ต้องมาฟาร์มรหัสใหม่ รหัสเก่าก็พิมพ์ไทยบ่ได้ ก็ต้องมาเล่นใหม่ งั้นทำเกมไปก็เบิกตังค์บ่ได้อีก <laughs> โอ้ย spoil นะเนี่ย spoil spoil นะเนี่ย เฮ้ยทำไงดีจะมีรหัสแบบรหัสเวลตันเล่นวะ โอ้ย ตัวอีหยังวะนะ
Dark web พี่ผมมี dark web ให้พี่ซื้อไก่ตันนะพี่
ไอ้บ่เชื่อในหลักฐาน
<laughs> ในเกียร
ขอลิงก์หน่อยสิ
ลิงก์หน้าเว็บ
เออ dark ขนาดไหนวะอยากจะดูมันจะดำขนาดไหนวะ Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครที่ต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่
ลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking เป็น
Crystal Shop
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบ
โอเคครับคุณผู้ชมครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับแต่เมื่อกี้เราออกมาจาก Blox Fruits แล้วนะเมื่อกี้นะครับขณะที่ผมกำลังเริ่มฟาร์มอยู่นั่นเองนะครับก็มีชายปริศนานะฮะเดินมาบอกผมว่าถ้าขี้เกียจฟาร์มเนี่ยให้มาเข้า dark web ดูนะครับ dark web แม่งสีสดใสมากเลยเนี่ย
Dark web พี่
ไอ้เคโมอันนี้ก็เป็นเว็บของเพื่อนผมนั่นเองนะครับโอเคเข้ามาในเว็บไซต์นะครับของ
อืม
Dark Web นะฮะก็ให้เราลงทะเบียนนะครับก็จะมีการสมัครสมาชิกนะครับกับการใช้ชื่อเข้าไปใช้ชื่อวะ คนพาใดนี่พูดกันไม่ชัดใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับก็สามารถสมัครตรงนี้ก่อนนั่นเองนะครับของผมก็มีแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าเว็บไซต์ของ Dark Web เลยนะครับนี่ก็เป็นร้านที่มีชื่อว่า Lucky Buck นั่นเองนะครับก็เป็นร้านของเพื่อนผมนั่นเองนะฮะซึ่งในคลิปนี้ผมจะลองมาซื้อไก่ตันจากร้านเขาดูนะครับว่ามันจะคุ้มขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าไก่ตันของเขาเนี่ยเหลืออันไหนบ้างนะครับ หมดเลยเก้าสิบหมดนะไม่ไม่มีนะครับเก้าสิบไม่มีแล้วนะครับร้อยห้าสิบก็ไม่มีนะครับสองร้อยก็ไม่มีนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองอย่างนั่นก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับไหนๆก็ไหนๆละเรามาขนาดนี้แล้วนะครับไม่เติมครับไปปิดปิดคลิป เราอยาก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 โอเคไหนๆก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราซื้อเลยอันดับแรกก็อย่าลืมเติมเครดิตนะครับมาเติมเครดิตกันก่อนก็คือกดเติมเครดิตโดยการใส่อั่งเปาได้เลยนะครับไปทำลิงก์อั่งเปาใน
แยกอย่าง
wallet แล้วก็มาเติมได้เลยนะฮะตอนนี้ผมก็เติมมาสองร้อยเก้าสิบห้าเติมมาเป๊ะๆเลยอ่ะเพราะเขาบอกว่ามันไม่มีไงก็เลยต้องเติมเผื่อมานะครับโอเคเรามาซื้อเลยแล้วกันนะครับสำหรับอ่าไก่ตันราคาถูกอันนี้ราคาถูก <laughs> เดี๋ยวผมกดซื้อเลยปึ๊บอ่าซื้อแล้วนะครับใครอยากให้ผมแจกรหัสนี้นะครับชูนิ้วกลางขึ้นมาแล้วก็ทิมไปที่ไลค์ครบ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะแจกรหัสนี้สองรหัสเลยนะครับทีเดียวเลยเมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รหัสมาอยู่ในหน้านี้เลยนะครับหน้านี้ผมก็จะเบลอไว้นะครับไม่ให้ใครเห็นซึ่งตอนนี้เน่เห็นแล้วเน่อาจจะขโมยไปใช้นะครับ
ลาก่อน
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะปล้นไม่ใช่เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเอารหัสไปเล่นเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับมันจะมีของแบบตามที่เขาบอกไหมนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างอะอันดับแรกเลยนะครับหมัดมาร์จะครบทั้งหมดเลยนะครับทั้งหกหมัดแล้วก็ผลไม้ก็ครบนั่นเองนะฮะโอเครหัสเข้าได้นะครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับเข้าเกมมาแล้วครับเดี๋ยวรอเกิดเลยแล้วกัน
นานยัง
นานจังเลยอ่ะ โดนแบนปะเนี่ย <laughs> หยอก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 
<chuckles>
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะเฮ้ยเขาได้โอ้เลือกโจรสลัดเลยนะครับเฮ้ยเปิดมามีเคียวเลยแอกแอกจัดโคตรขี้แอกเลยอ่ะเนี่ยเปิดมามีเคียนเลย
เฮ้ย ดูดีนะ
mastery ครบว่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าแรงไหมเห็นแรงเลยอ๋อไม่ได้เปิด damage โอเคโอเคเปิดแล้วลอง damage หน่อยสิโอ้แรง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 ครับแรงเดี๋ยวเรามาดูพลังดีกว่านะครับ
<chuckles>
เฮ้ย
รีสแตท
นี่นี่มัน
สายสมดุลไง
สะสมดุลในน้องนี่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 ดูพี่ดูพี่ดูพี่นะ
นี่ Solo Queue อะ Solo Queue
โอ้ยไม่เปิดไม่สามารถตีเขาได้เออเฮ้ยมีมีมีผ้าคลุมหนวดดำนะเฮ้ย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 อย่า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 แต่ว่าฮาคินี่ไกลอยู่นะแต่ไม่รู้ว่ามัน
พี่วีสองพี่
ไม่ วี หนึ่ง วี หนึ่ง เฮ้ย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 
เฮ้ยเขาจะเซ็ตหย่อพี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอไอขอโทษไอผิดไปแล้วโอเคเรามาดูของดีกว่านะครับโอ้ยเดี๋ยวมีผล dark นี่ dark ตื่นมาเนี่ยว่าตื่นปะพี่พี่หลับพี่พี่ไม่ตื่นหรอก
นะผมว่า ตื่น
ขี้โม่ไม่ตื่นหรอก
น่าจะจำศีลมั้ง
เย
จำศีล้ เฮ้ยตื่น
dark ตื่นอุ้ยอุ้ย dark โคตรแรงแล้วก็เป็น fighting style นะครับ black leg ปึ๊บเยสเยสมาดูของในตัวบ้างดีกว่านะครับก็จะมี buddy sword มีเคียวมีคอมมานเดอร์มี midnight นะครับมีเรนโงคุเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า mastery ครบไหมเฮ้ยครบวันนี้ skill ครบหมดนะครับอันนี้ก็ครบยามะครบอันนี้อันนี้คิดว่าครบไหมเนี่ยพี่ว่าไม่ครบหรอกเนี่ย ดูปะนาน
ไม่ครบ <laughs>
นาน โอ้ยเป็นอย่างนี้ทุกร้านเลยเว้ยแล้วก็มีผ้าคลุมคาตาคุริครับมีพวกของแต่งตัวนะครับที่ drop จาก elite boss ผล phoenix วะไอ้นาง
ปล้นนะพี่ปล้นปล้นนะพี่
รีตัวหยอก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 
<laughs>
ไอ้ใจแตกตายเก็บในตัวนะครับเดี๋ยวคนที่ได้ไปก็เอาไปเล่นกันเองแล้วก็อ่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับของราคาถูกนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้ตัวเงินมีสิบสามล้านครับ fragment มี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรหัสแรกนะครับคุ้มไม่คุ้มสามารถบอกผมได้นะฮะแต่ว่าใครที่อยากจะไปซื้อตามก็สามารถไปซื้อได้นะแต่ว่าร้านเขาไม่เกรียนนะครับอันนี้
ตั้งแต่หา
confirm จากผมเองนะครับร้านไม่เกรียนแน่นอนใครที่ไม่ได้ของอะไรยังไงทักไปบอกในเพจได้เลยนะครับไม่ต้องมาบอกผม <laughs> ผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มดีกว่านะครับไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับอันนี้อันนี้เงินผมเองเลยนะเอาไม่เชื่อเปิดให้ดูเลยก็ได้
หลักฐานหลักฐาน
อันนี้คืออั่งเปาที่ผมเติมเว้ยเติมเองครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูรหัสอ่ารหัสโหดๆบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนนะดุดันไม่เกรงใจใคร
เออ ผ่านหน้าบ้าน
มาซื้อกันเลยครับสำหรับรหัสอันนี้นะฮะไก่ตันมีดาบโอเด้งซื้อเลยเข้ารหัสได้ไหม <laughs> นี่
พี่
ถ้าเข้าไม่ได้นี่หานะ
ยังยังไม่ไม่
อะไรที่บวกกันแล้วได้สิบสองหารูปที่บวกกันแล้วได้สิบสองว่ะเอาละเอาละ
โคตรนานเลยพี่
อันนี้ไงเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง
<chuckles>
นี่ไงเก้าบวกหกได้เท่าไหร่อันนี้เป็นสิบห้าเว้ยอันนี้สิบห้าไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่นี่นี่อันนี้นี่เออ
เอ้ย จริง
เจ็ดบวกห้าอะไรเจ็ดบวกห้าสิบสองนี่ไงมาครับเข้าเกมเลยนะครับนานจังเลยอ่ะโดนแบนหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles>
เออมาแล้วครับมาเข้าเกมมาหุ้ยเฮ้ยมีวอลคิรี่ไก่ตันส่วนใหญ่ไม่มีวอลคิรี่เว้ยส่วนดาบโอเด้งก็มีนะฮะฮาคิก็จะเป็นแบบนี้ชืบอุ้ยสำหรับใครที่รหัสไปก็สามารถไป
เฮ้ย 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 อ่ะ
restat เองได้นะครับเพราะ fragment แต่ละรหัสเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับเพราะงั้นเอาไป restat เองได้เลยชืบส่วนหมัดก็อุ้ยเมื่อกี้ลืมดูหมัดวันนี้พี่ดูหมัดยังว่าเมื่อกี้
พี่ยังไม่โชว์หมัด
มันเป็นอันนี้นี่มันเป็นเดสเต็ปนี่แต่ว่าเรายังไม่ดูเลยว่ามีหมัด
เออ
god ไหมเดี๋ยวเรากลับไปดูแล้วกันนะครับอีกรหัสเมื่อกี้ลืมลืมลืมโอเคอันนี้ก็จะมีเคียวด้วยนะครับอุ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มมียามาทูชิตะนะครับเป็นดาบคู่ติดกันเลย
พี่คุ้มว่ะ
นี่นะครับเป็นทรายตื่นนั่นเอง เปิ้ง เขาบูด
หาย
<laughs> กระโดดไปทำไมวะ เออ เออไม่ได้เล่น วี หนึ่ง นานมากโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรอีก ก็จะมีประมาณนี้นะครับขอโดไว้ได้ไหมเนี่ย
คน <chuckles>
มีผลกาวิตี้กับผลพลานะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่คาเฟ่แล้วกันนะครับถ้ากดวาร์ปมันจะไปไหนอะมาแล้วครับนี่ดูนะ
หรือจะราคาหัวโชว์อะ ไม่โดน
โอ้ยโมจิเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
จบแล้ว
สองสี่ศูนย์ศูนย์มาไม่ได้กลัวครับโมจิตื่นก็มาครับไม่ได้กลัวไม่มีปืนไม่มีปืนลืมลืม หนีหนีหนี
พี่ <chuckles> เปลี่ยนของก่อน
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
โอฮาคิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฮาคิโคตรไกลเลยพี่
โอ้ฮาคิเหมือนคนตาบอดอ่ะ
<chuckles>
ขอแว่นหน่อยแว่นอะไรก็ได้อะแว่นเฮ้ย
มันจะเหวี่ยง
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้โหแม่งไม่มีฮาคิมองไม่เห็น นี่ไง อุ้ย นี่ไงโดนไปดิผลทรายน้อง
ซาน
นี่ไง โดนไปดิ
เจาะฮาคิเจาะ
นี่เนี่ยพี่ใช้หมัดเนี่ยหมัดสายฟ้าชิลมากเว้ย ฟืบ ดูดมา ฟันชึบโอ้ยไม่โดนนะเมื่อกี้โดนนะตายบอกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ย ไม่ได้ปะ พี่โชว์ให้โลกรู้พี่ว่ารหัสไก่ตันก็โหด
เฮ้ยมันอยู่ที่ฝีมือไอ้นาง
เฮ้ย
เอาหนีหนีเลยหนีไก่ตันเนอะ
<chuckles> นั่นนั่นนั่นมันอยู่นั่นนะ มันกิ้งแล้วพี่
เฮ้ยมีคนหนีไก่ตันหนูเน่ไม่มีอยากจะเชื่อเลย
<chuckles> สองจุดหกเนี่ยเลยอะ <chuckles>
ถ้าเมื่อกี้พี่ไม่ได้เล่นหมัดเนี้ยพี่ไปเล่นหมัดสายฟ้ามันตายแล้วคือพี่เล่นหมัดนี้ไม่เป็นเว้ยทางเข้าอยู่ไหนมืดตื้อๆเลยเอ้า
<chuckles>
เฮ้ยเหมือนจะมีคนมา
เออ มาพี่คิดไปเองพี่ใช่
พี่สัมผัสได้พี่สัมผัสได้มีคนมา
คิดไปเองพี่
ไม่ได้คิดไปเองนั่นนั่น
เอาเนี่ยเนี่ย เอ๊ะอะไรอ่ะ
กีตาร์บูเออทำไร
ระเบิด นึกว่านึกว่ามันปาระเบิด
มองไม่เห็น มันไปไหนแล้วนี่ <laughs> นี่ก็มันยังอยู่ปะ
<chuckles> มันมุดเข้าไปแล้วพี่
มันไปแล้วเออ
น่าจะ ไปแล้วล่ะ
แล้วทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปหาทางเข้า <chuckles> ดู มาข้างบนนั่นแหละพี่หาทางเข้า
โอ้ยตกอีกละอุ้ยอุ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่
เอ้ยนั่นไง อยู่ข้างในพี่มันอยู่ข้างใน
เดี๋ยวให้ออกมา
พี่ต้องลงไป เอออยู่ข้างในแล้วล่ะ
เฮ้ยโดนโดนโดน
ไปโดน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 เนี่ย เอา ตัวอะไรอ่ะไม่ได้มาอึดจังเลย ไม่มี skill
อุ้ยหมัดก๊อตหมัดก๊อต
เอ๊ะบัตรก๊อตด้วย
มาดิ โอ้
พี่พี่
ได้หมดแล้วเนี่ยได้หมดละได้หมดละหมัดอะไรก็มาเหอะเนี่ย
มัน มันแรงเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป
อืม มาดิอุ้ยอุ้ยเผาปลา ว่าแล้วทำไมมันอึด โอ้ยดูดเลือดด้วยว่ะ มาดิพี่มีแค่นี้อ่ะเนี่ยเออ
จะตาย ผมว่ามัน speedrun ยังไงนะพี่
โอ้ไม่โดน
พี่มันเอาอีกแล้วเนี่ยเลย <chuckles>
อุ้ยเปิดฮาคิหลบแบบตึงๆไอ้น้อง
ไม่ไม่ <chuckles> หาเกียว
โอ้ยดูดอีกแล้วมันอยู่ไหนวะ
อ่า โคตร
มานี่
โคตรเน่า
เอ อโดนหมัดแม่งเล่นยากมากอุ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้พี่ต้องโชว์
นี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉายาด้วย
เอ้ยพี่พี่ข่าวได้ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่โอ้ยโมจิโมจิ
เฮ้ยไอตัวเดิม สปีดรันนะ เดี๋ยว
อุ้ย
รอรอพี่
ไปไหนจะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหมัดก่อนแป๊บแป๊บไปเอาหมัดก่อนโหแล้ววิ่งวิ่งโคตรช้าเลยเฮ้ยมาเราพี่รันเนอร์สภาพไม่ดูเลยอะเปลี่ยนเปลี่ยนของก่อนมามามาไม่หนีละมา
เฮ้ย <chuckles> มันมีมันมีใช่ไหมพี่ <chuckles> ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะทำไรอ่ะน้องบาวน้องบาวทำไรอ่ะไม่ไง ยกล้อเออเด็กแว้น อ่าเอ้า
มันมันวิ่งวะพี่
เอาหนีหนีไก่ตันอีกแล้วโอ้ไม่ชอบเลยไอ้ไม่ชอบเลยหนีไก่ตันแบบเนี้ย
<chuckles> ไอ้ไม่ชอบเลย
ไอ้ไม่ชอบเลยเวลาเจ้าหนีไก่ตันอ่ะเปิดป้าเปิดป้า
ไอ้ไม่ชอบ ตัวที่พี่ฆ่าวะ
วัยรุ่นไก่ตันสู้กันวะ
<chuckles>
<laughs> ว้า เปิดฮาคีไปก่อนเลยอุ้ย อืมล็อก เฮ้ยนี่นี่เห็นปะนี่เห็นปะ เฮ้ยมันเปแปลกๆละเฮ้ยลุมมัน
เออ
ลุมมัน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  ลุมมันปังหำ
พระเจ้าใช่พระเจ้า
มันมันไปไหนแล้ววะโมจิอ่ะ
นั่นน่ะทำไมแรงอ่ะ
โอ้ยมันอยู่ข้างในโอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ก็ตีไม่พักเลยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโมจิก่อนเอาโมจิก่อนน้อง ทีม ทีมโอ้โหเปิดเผาด้วย โคตรตึงเลยพี่ อือมีทั้งระเบิดมีทั้งเผามีทั้งกีตาร์
นะครับพี่อย่าแพ้นะพี่
พี่จะแพ้แล้ว วัยรุ่นไก่ตันตีกันพี่จะแพ้แล้วเนี่ยเขามีกีตาร์
นี่ <chuckles> ไม่เรื่องไหนทันทีกัน
พี่รอหมัดอะรอหมัดอย่างเดียวตอนเนี้ย
เรีย เนี่ยเรามีท่าไม่ตายรับอยู่นะพี่
โอ้ยทำไมไม่นี้มันโดนพี่ทิมตายไปแล้ว ทิมไอ้น้องอุ้ย
อุ้ย
เกือบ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 
<chuckles>
นี่ไง
อ๋อ <chuckles>
โอ้ยไม่ตายมันมีเผาตายแน่ตอนนี้แหละอุ้ยมันโอ้โหระเบิดดูดเลือดอีก
อุ้ย ว่าบินอยู่บนหัวพี่แล้วนะ
โอ้โดน
โห
ไม่มีดูดเลือดไม่มีเผาซึ่งถ้ามันไม่มีเผามันโดนคอมโบเมื่อกี้มันตายไปแล้ว
<chuckles>
มาเนี่ยเออนี่ไง
มันไม่ตาย
ไปไหนวะเออเอ้ยโดนแน่จังหวะนี้แหละ
มันกดเผา
เออไปไหนอุ้ยหายละมานี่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 อืมโดนก็ออกทางนี้ปะนี่ไง
<chuckles> ไม่อะ
เรียบร้อย
ไม่ออกไม่ไปรุ่นไก่ตัน
ไก่ตันตีกันดูร้านอะไรอ่ะ บี แซด เอส Shop โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็น God Human บ้างดีกว่าว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่แบบเข้าเกมมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรอ่ะเปิดภาพกลางแล้วเช้าเลยอ่ะมาหวัดดีนี่ครับมีไม้ก็ครบนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับไก่ตันร้านเพื่อนผมนะฮะใครคิดว่าคุ้มไหมไม่คุ้มยังไงบอกได้นะครับส่วนรหัสนี้ก็แจกเหมือนเดิมนะครับสองรหัสเลยคลิปนี้ฝากกดไลค์ครบ
<chuckles>
หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจกนั่นเองนะครับผมในคอมเมนต์เลยรอได้เลยนะครับสำหรับไก่ตันจาก Dark Web
ดาร์กเว็บ
เป็นไงตึงเกิน
<chuckles>